การสร้างอาณาจักรใกล้กับแหล่งปลา และหวังว่ามันจะสืบพันธุ์และอยู่รอด เพราะไม่ต้องไปหาอาหารไกล แต่ปัญหาก็คือเรามีข้อมูลน้อยมากในวิธีเลือกที่ตั้งอาณาจักรของพวกมัน
How penguins choose where their natal colony is going to be.
แต่ต้องขอบคุณความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้น้ำหนักของเครื่องส่งสัญญาณลดจาก สามสิบ กรัมเหลือเพียง สิบห้า กรัม เพนกวินอีกสองตัวที่จะถูกลองติดเครื่องส่งสัญญาณคือแคที่และจอร์จี้ พวกมันมีเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้คุ้นกับอุปกรณ์ที่จะติดที่หลังของพวกมันด้วยกาวและเทป บรูซ ไดเยอร์เจ้าหน้าที่กรมสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นผู้สนับสนุนโครงการอธิบายความสำคัญที่ต้องให้เพนกวินคุ้นกับเครื่องมือก่อนปล่อยมัน
The birds are here for a week before they get released.
บรูซบอกว่าพวกมันจะมาที่นี่หนึ่งสัปดาห์ก่อนถูกปล่อย จึงมีเวลาที่จะเรียนการว่ายน้ำที่มีอุปกรณ์ติดหลังก่อนจะถูกปล่อยสู่ทะเล แนวคิดก็คือหวังว่าอย่างน้อยพวกมันจะเรียนรู้บางอย่างหรือเรียนที่จะปรับการว่ายน้ำ
To have adapted to, to swimming with it on.
ในช่วง สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาองค์กรแซงคอปได้ฟื้นฟูนกทะเลไปแล้วมากกว่า เก้าหมื่น ตัว จะมีการตรวจเลือด น้ำหนัก การกันน้ำ ก่อนที่จะปล่อยพวกมันกลับสู่ธรรมชาติ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทำใจลำบากที่ต้องปล่อยพวกมัน เพราะไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นอย่างไร แต่เครื่องส่งสัญญาณจะช่วยให้รู้ได้ว่าพวกมันเป็นอย่างไรหลังจากที่ปล่อยไป
The work that we're doing now
ดรโนล่าพาสันสัตวแพทย์ประจำแซงคอปบอกว่า สิ่งที่ทำตอนนี้ก็คืออยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันจากศูนย์แห่งนี้ไป ทั้งในแง่ของการอยู่รอดและการเคลื่อนที่
movement.
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เพนกวินกลุ่มใหม่จะต้องออกจากศูนย์ไปที่อ่าวเบ็ตตี้ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกมันแล้ว อุปกรณ์ส่งสัญญาณสามารถทำงานได้นาน สิบสองถึงสิบแปด เดือน แต่อาจจะน้อยกว่านั้นถ้ามันหลุดออกจากตัวเพนกวิน เพนกวินแอฟริกันผสมพันธุ์และวางไข่อยู่บนเกาะ ยี่สิบห้า เกาะ และบนแผ่นดินใหญ่ สี่ จุด ในประเทศนามิเบียและแอฟริกาใต้ พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเราจะไปดูโครงการทำลูกรักบี้จากเศษขยะนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมกีฬาที่ชาวแอฟริกาใต้นิยมกันแล้ว ยังช่วยกำจัดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
หยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญ สิบสอง ธันวาคมนี้ ดูรายการดีฟื้นฟูจิตใจ ช่วงเช้า หกนาฬิกา ชวนเด็กทำดีในการ์ตูน หมู่บ้านบุญอุ้ม เมจิกมิงมหัศจรรย์เมืองธรรมะ ต่อด้วยมิตรภาพดีๆ ในเทเนโลเป้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีสดใสหรรษากับโปโป้ปลาคาร์ฟน้อยผจญภัย เจ็ดนาฬิกา กินอยู่อย่างรู้ทันโลก ในกินอยู่คือวันหยุด แปดนาฬิกา เที่ยวเมืองไทยสุขใจกว่าที่ไหน ในเที่ยวไทยไม่ตกยุค แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเบื้องหลังนักข่าวพลเมืองทั่วภูมิภาค ในพลเมืองผู้เปลี่ยนทิศ เก้านาฬิกา ประสบการณ์การเดินทางผ่าน รอยเท้าความฝันผู้คนดนตรี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสร้างแรงบันดาลใจไปกับทุกเส้นทาง ในหนังพาไป สิบนาฬิกาพบกับการผจญภัยที่แสนสนสดใส ในภาพยนตร์ แก๊งจิ๋วจอมซน และ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชมเบื้องหลังการผลิตนวัตกรรมสุดเจ๋งในสารคดีก่อนสู่สายตาโลก อย่าพลาดรายการดีที่คุณวางใจ ทาง Thai PBS
นี่ก็คือส่วนของการแสดงนิทรรศการนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามของแอฟริกาใต้ในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับบอร์ดที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นโครงการรีไซเคิลของโรงเรียนนะครับเมื่อพูดถึงรีไซเคิลมีโครงการหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแอฟริกาใต้เพิ่งจะผ่านการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกไปหมาดๆแต่ว่ามีกีฬาอีกชนิดหนึ่งครับที่เป็นที่นิยมของแอฟริกาใต้นั่นก็คือรักบี้ครับและโครงการรีไซเคิลที่ผมจะพาไปดูนั้นก็เป็นโครงการทำลูกรักบี้จากขยะพลาสติกนะครับซึ่งก็ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับนอกจากที่จะช่วยกำจัดขยะทำให้ถนนหนทางสะอาดสะอ้านแล้วนะครับยังช่วยสร้างงานให้ตั้งแต่คนเก็บขยะไปจนถึงคนที่เย็บลูกรักบี้เลยทีเดียวครับ รักบี้เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในแอฟริกาใต้มีทีมติดอันดับโลก แต่ลูกรักบี้ที่คนงานกำลังง่วนทำกันอยู่นี้ไม่เหมือนกับที่มืออาชีพเล่นเพราะมันทำมาจากขยะ ป้ายพลาสติกถูกฉีกออกเป็นเส้นๆและเย็บติดกันด้วยมือก่อนที่จะยัดด้วยพลาสติกที่ทิ้งแล้ว โครงการนี้เป็นแนวคิดของบริษัทการตลาดที่เน้นการพัฒนาจิตใจกับองค์กร Life ซึ่งเป็นองค์กร เอ็น จี โอ รัสเซล พอร์เทียส ผู้ก่อตั้งองค์กรไลฟ์บอกว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ประหลาดใจกับผลตอบรับที่ได้
We were initially asked to make four hundred balls, and it's
รัสเซลบอกว่าตอนแรกถูกขอให้ทำบอล สี่ร้อยลูก
most of my day scrambling for banners
ก็ ต้องใช้เวลาเกือบทั้งวัน ในการหาป้ายโฆษณา
to actually get them made.
แต่ตอนนี้เขาทำได้
Um,
หนึ่งพัน ลูกจากการทำ เมื่อสัปดาห์ที่
we're up to around about a thousand balls now in production in the last, last week or so.
แล้ว การแข่งขันรักบี้นัดสำคัญช่วยกระตุ้นการขายได้มาก ลูกรักบี้รีไซเคิลขายในราคาลูกละ สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งถือว่าถูกเมื่อเทียบกับลูกรักบี้ปกติ ในระยะยาวผู้ผลิตได้คุยกับทีมรักบี้แอฟริกาใต้ในเรื่องการใช้บอลพลาสติกในการซ้อมทีมเยาวชน หรือว่าใช้กระตุ้นในการสนับสนุนการแข่งขัน
With these balls, they're perfect for training for children because they don't hurt,
รัสเซลบอกว่าด้วยบอลเหล่านี้มันเหมาะ กับการฝึกของเด็ก เล็กเพราะว่าจะไม่เจ็บไม่รั่วแล้วก็
they don't puncture,
เตะได้
and you can kick them if you want to.
สำหรับเนสซี่ซึ่งเป็นหนึ่งในคนงานที่เย็บลูกรักบี้แล้วรายได้พิเศษที่ได้สำคัญต่อครอบครัวของเธอ
Nka o thabela hore ke boetse ke tswele pele ka ho qhobeha ka ho etsa dibolo,
เนสซี่บอกว่าเธออยาก เย็บลูกบอลต่อไปเพราะว่าสร้างงานให้
hoba ke a tseba fana ka dibolo ke fumana mosebetsi wa hore bana ba kgone hore ba je,
เธอ ทำให้เธอซื้อ อาหารเลี้ยงลูก ได้จ่ายค่าเทอมได้ รวมถึงใช้จ่ายส่วนตัว
ba kgone le hore ke ba patalle tjhelete ya school fees.
ได้
Ke phethele a mang mabaka a e ke wa hlokang.
โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังช่วยทำให้ถนนสะอาดอีกด้วย
Lefatshe le le hlwekile, ha ho sana plastic e re kopanang le yona.
เนสซี่บอกว่าตอนนี้บริเวณรอบๆ สะอาดขึ้น
Na le ona mosebetsi o nka o etsang.
เธอ ไม่เห็นพลาสติกบนถนนเลย
So
เธอไม่รู้ว่าพลาสติกสามารถนำมาทำของสวยๆได้
ke a tseba plastic ha e
ด้วย
ke tlamehile hore nna ke
และยัง ทำให้สิ่งแวดล้อม สะอาดเมื่อนำมันมารีไซเคิล
ke kgone hore ke hoba ke bone hore ha ke thola plastic e na le molemo.
คนหนุ่มสาวที่ตกงานจะได้ค่าจ้างวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทในการเก็บถุงพลาสติก ส่วนป้ายโฆษณาได้รับการบริจาคจากบริษัทโฆษณา ธัญญาแวนทอนเดอร์ผู้บริหารบริษัทโฆษณาเป็นหนึ่งในผู้บริจาคป้ายโฆษณาให้กับโครงการ
Um, these banners are
ธัญญาบอกว่าป้ายเหล่านี้ย่อยสลายไม่ได้ตามธรรมชาติ มันจึงเป็นสิ่งที่ดีที่ของที่เราทิ้งสามารถมีคนนำไปใช้ประโยชน์ได้
for our community.
แต่บางครั้งพลาสติกที่ได้รับบริจาคก็ไม่เพียงพอทำให้เจ้าหน้าที่ขององค์กรต้องออกไปคุ้ยหาตามถังขยะเอง
A lot of people have got a lot of plastics in their houses and they don't want to get rid of them.
เคนเนอร์มาลังกูเจ้าหน้าที่บอกว่าคนจำนวนมากมีพลาสติกอยู่ในบ้านจำนวนมากพวกเขาไม่รู้ว่าจะกำจัดมันอย่างไรและโครงการของเราที่รับขยะเหล่านั้นก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้น มีการประมาณการว่าแอฟริกาใต้มีอัตราว่างงานหนึ่งในสี่ของคนวัยทำงานและมีทักษะในการทำงานต่ำซึ่งโครงการในลักษณะนี้เป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตทางเศรษฐกิจ ส่วนผู้ที่ทำโครงการได้แต่หวังว่าความนิยมในกีฬารักบี้จะช่วยทำให้โครงการนี้สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน และทั้งหมดก็คือรายการทันโลกกับผมชัยรัตน์ถมยาในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการของเราได้ผ่านทางอีเมล address ทันโลก at ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสำหรับในวันพรุ่งนี้ผมยังอยู่กับคุณผู้ชมที่เมืองเดอร์เบิลสาธารณรัฐแอฟริกาใต้กันต่อนะครับ เพื่อนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแอฟริกาใต้ อย่าลืมติดตามชมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสำหรับวันนี้